จุดประสงค์การแพร่ธรรมนะคะ เคารพฟ้าดิน บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักชาติ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ เชิดชูวัฒนธรรม กตัญญูรู้คุณบิดามารดา เคารพเทิดทูนอาจารย์ ถือความสัตย์ต่อเพื่อน มีอัธยาศัยไมตรีต่อเพื่อนบ้าน ละบาปบำเพ็ญบุญ รู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้าและคุณธรรมแปด จรรโลงคุณวิเศษของพระธรรมคำสอนแห่งพระศาสดาทั้งห้า ยึดถือการปกครองและประเพณีโบราณอันดีงาม ชำระจิตใจให้ผ่องแผ้ว อาศัยกายเนื้อบำเพ็ญธรรมจริง ฟื้นฟูความเป็นธรรมชาติแห่งจิตเดิมแท้ ส่งเสริมชี้ชัดถึงมโนธรรม พลังธรรมอันสูงส่งในกายตน ช่วยตนให้เป็นคนสมบูรณ์ อีกทั้งช่วยผู้อื่น ช่วยตนให้บรรลุธรรม อีกทั้งช่วยผู้อื่น เพื่อฉุดช่วยโลกนี้ให้เกิดสันติสุข ช่วยแปรเปลี่ยนจิตใจคนให้งดงาม เพื่อเอกภาพแห่งโลกสันติในภายหน้า